สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะใครที่หารถใช้งานอยู่นะคะสำหรับวันนี้พามาดูรถ 7 ที่นั่งเป็น Toyota Fortuner นะคะคันนี้จะเป็นรุ่น 2.7V นะคะปี 2005 ราคาขายดีมากๆคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้นนะคะมาพร้อมกับรถสภาพเดิมๆให้มาแบบนี้เลยนะคะใครที่สนใจกับรถ Toyota Fortuner นะคะเอาไปแต่งพร้อมแล้วก็ไปลุยได้เลยนะคันนี้เป็นตัวขับ4นะคะคันนี้ได้เป็นตัวขับ4ด้วยนะคะคุ้มค่าสุดๆเลยกับราคานะคะ 249,000 บาทเท่านั้นวันนี้ก็จะพาดูในเรื่องของรายละเอียดตัวรถนะคะว่าคันนี้คุ้มค่าแค่ไหนไปชมกันเลยนะคะโคมไฟด้านหน้าสวยๆเลยนะคะไม่มีร่องรอยของสะเก็ดหินใดๆไฟตัดหมอกก็มีให้พร้อมนะคะโครงสร้างเดิมแบบนี้คือคุ้มมากๆนะคะแล้วก็ฝากระโปรงเดิมๆนะคะไม่มีร่องรอยบุบบุ๋มใดๆสันเหลี่ยมยังคมๆเลยคันนี้เขาจะออกเป็นสีบรอนซ์นะคะออกสีบรอนซ์ประกายทองประมาณนี้เลยนะคะตัวจริงนะคะมาดูได้นะคะรถจอดอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะสามารถมาชมรถตัวจริงได้ส่วนตัวล้อคันนี้นะคะเจ้าของเดิมเขาติดแม็กมาเรียบร้อยนะคะแล้วก็ตัวยางได้เป็นขอบ18นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรื่องของเนื้อยางเดี๋ยวเกดเช็คให้อีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ด้านในซุ้มล้อไม่มีร่องรอยตัดต่อใดๆนะคะโครงสร้างเดิมทั้งหมดด้วยนะคะลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ใครสนใจนะซื้อสดได้เลยนะคะซื้อสดอย่างเดียวได้เลยนะเพราะว่าเป็นรถปี 2005 นะคะในเรื่องของราคาอะไรต่างๆก็ทักหาเกได้นะคะในส่วนของกระจกมองข้างเป็นสีโครเมียมมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวนะคะแล้วกระจกรถทุกบานยังเป็นของ Toyota อยู่บ่งบอกได้เลยว่ารถคันนี้ไม่เคยโดนชนมาแน่นอนนะคะนี่โลโก้ Toyota ยังอยู่ครบๆแล้วก็ติดคิ้วกันศาสตร์มาเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวมาดูด้านในกันนี่ด้านในเป็นรถน่าใช้มากนะคะคันนี้นะคะเบาะเจ้าของเดิมหุ้มใหม่นะคะซึ่งเป็นเบาะใหม่ๆเลยนะคะเบาะใหม่ๆไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะคะราคานี้ 249,000 บาทแต่ได้รถสภาพแบบพร้อมใช้คุ้มค่าสุดๆเลยนะคะด้านหน้าของตัวรถนะคะแอร์แบ็กมีให้นะคะแล้วก็ตรงนี้เขาจะแต่งเป็นลายไม้นะคะตรงกลางนะแล้วก็ได้เกียร์ออโต้เป็นตัวขับ4นะคะสายลุยไม่ควรพลาดเลยคันนี้นะคะเอาไปลุยได้เลยนะคะเพราะว่าได้เป็นตัวขับ4นั่นเองนะคะมาดูในส่วนของห้องฝั่งผู้โดยสารนะคะห้องฝั่งผู้โดยสารก็ถือว่ากว้างขวางมากๆนะคะเบาะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะให้ความสะอาดสะอ้านดูกว้างขวางนะคะด้านหลังนะคะเบาะพับได้คัสตอมได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะเอาเป็นรถครอบครัวได้เลยนะคันนี้นะคะสายลุยนะคะอยากเอารถไปลุยไปตั้งแคมป์นะคะไปทำแคมปิ้งก็ยังได้เลยนะคะเอาไปทำรถแคมป์ได้เลยนะคันนี้นะคะราคาดีด้วยนะคะอยากจะแนะนำมากๆนะคะเพราะว่า1นะคะได้ราคาประหยัดนะคะกับ Toyota Fortuner 2.7V นะคะใครสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเก๋ได้คันนี้บอกได้เลยว่ารถสวยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ 249,000 บาทเท่านั้นโอ้โหคือเราเห็นเรายังอยากได้เองเลยนะคะเพราะว่าคันนี้จะเป็นรถเทิร์นลูกค้าเข้ามานะคะเบาะด้านหลังนะพับได้ custom ได้นะคะแล้วก็แขวนได้เหมือนกันนะอันนี้นะคะดูความกว้างขวางเบาะหนังสีเบจนะคะให้ความสะอาดสะอ้านนะคะแล้วก็ให้ความกว้างขวางมากๆนะคะใครสนใจคันนี้นะคะทักเกได้นะคะสอบถามข้อมูลนะคะเบอร์โทรด้านล่าง add ไลน์มาคุยกันนะคะได้รถโครงสร้างเดิมหัวน็อตเดิมๆให้มานะคะคุ้มค่าสุดๆเลยนะคะซึ่งบอกได้เลยนะคะราคานี้นานๆจะมีเข้ามานะคะนานๆจะมีรถเข้ามาแบบนี้แล้วราคาดีด้วยนะคะ 249,000 บาทเท่านั้นนะคะนี่ดูสภาพนะคะสภาพเดิมทั้งคันนะคะแต่ว่าเจ้าของเดิมนะคะเขาจะติดแม็กมาให้เรียบร้อยนะคะก็เพิ่มความเท่เข้าไปนะคะซึ่งเขาเป็นตัวขับ4นะคะเป็นตัวขับ4ซึ่งคุ้มมากๆไม่ว่าลูกค้าจะลุยไปที่ไหนก็สามารถไปได้ทุกที่นะคะมาดูในส่วนของฝั่งคนขับนะคะพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันกุญแจไขเขาจะได้เป็นกุญแจไขธรรมดานะคะอันนี้เป็นแบบนี้เลยนะคะเบาะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะได้เกียร์ออโต้ขับ4นั่นเองนะนี่นะคะก็จะเป็นรถโครงสร้างเดิมราคาสุดคุ้มมากๆ 249,000 บาทเท่านั้นนะคะใครสนใจรีบติดต่อเกด่วนได้เลยเพราะว่ารถคันนี้บอกได้เลยว่าเนื้อหอมมากเพราะราคานั่นเองนะคะราคากับสภาพตัวรถนะคะถือว่าเป็นรถที่น่าใช้คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดเลยนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Fortuner นะคะเป็นรุ่น 2.7V นะคะปี 2005 นะคะถ้าสนใจยังไงแจ้งเกได้เลยนะคะเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันต่อเลย มาดูกันต่อนะคะในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.7 ลิตรนั่นเองนะคะถือว่าได้รถสภาพเดิมรถปี 2005 นะแต่เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะคะแผ่นเพจยังอยู่ครบๆนะคะเม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะคะถือว่าเป็นรถที่เดิมมากๆเลยนะคะของทางเพชรยนต์เขาจะคัดเกรด A มานะคะไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาหัวน็อตเดิมๆให้มาแบบนี้ดูกันชัดๆได้เลยนะคะแล้วลูกค้าท่านไหนนะคะได้ไปเกว่าคุ้มค่า1ราคาดีด้วยนะคะราคา 249,000 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้แนะนำให้ซื้อเป็นเงินสดเลยนะคะราคานี้นะคะจัดสดได้เลยนะสนใจคันนี้สอบถามข้อมูลเกตได้นะคะมาดูรถตัวจริงกันได้เลยรถจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะสำหรับรถราคาพิเศษนะคะ Toyota Fortuner 2.7V คันนี้ปี 2005 นะคะราคา 249,000 บาทนะคะฟังชัดๆเลยไม่ได้ฟังผิดเพี้ยนแน่นอนนะคะ 249,000 บาทแต่ได้เป็น Toyota Fortuner นะคะเครื่องยนต์ 2.7 ลิตรได้เป็นตัวขับ 4 ด้วยนะคะสายลุยไม่ควรพลาดกับคันนี้เลยนะคะเอาไปลุยได้ทุกที่เลยนะคะกับราคานี้ได้รถปี 2005 ด้วยนะคะแล้วก็ท่านไหนนะคะอยากมาชมรถตัวจริงนะคะ สามารถติดต่อเก๋ได้เลยเบอร์โทรด้านล่าง add ไลน์มาคุยกัน เดี๋ยวเก๋ส่งข้อมูลตัวรถให้นะคะ เพราะว่าบอกได้เลยว่าลูกค้าคุ้มสุดๆนะคะ กับคันนี้นะคะ ราคาดีด้วยนะคะ แล้วรถคันนี้มี warranty ให้ภายใน 30 วันด้วยนะคะ มี warranty ให้หลังการขายด้วย สนใจคันนี้รีบติดต่อเก๋ได้นะคะ บอกได้เลยว่าลูกค้าคุ้มค่าแน่นอนกับราคาพิเศษนะคะ 249,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจคันนี้รีบติดต่อเก๋ด่วนได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอนนะคะจะมารีวิวรถสวยๆ ราคาดีๆ ให้ชมกันอีกรอบหนึ่งสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอจบคลิปลงแค่นี้ก่อนนะ สวัสดีค่ะ